เฮ็ดหยังลูก เอาไปได้อิหยังมาพาดคอใช่อยู่บ่ <laughs> พี่น้อง พายกระเป๋า ป๊าดโธ่ เงินล้านเงินแสนบ่ลูกในหั่นน่ะ <laughs> หนักแต่อุปกรณ์มือถือพ่อพี่น้องเอ้ย จะได้ไปได้กระเป๋าพ่อมาพาย พ่อฟ้าวจับมือถือถ่ายพี่น้องเบิ่ง สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเด้อ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ อากาศดีๆ มื้อนี้แดดดีๆ พี่น้องเอ้ย ข้างนอกแดดขนาดเลย เห็นบ่เหลี่ยมๆ ครับ ลุกขึ้นลูก ย่างโชว์ จับกระเป๋าโชว์ให้ลุงป้าน้าอาดู เอาย่างเลยบัดนี้ อ่ะ ย่าง <laughs> เอาย่าง ย่าง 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 เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ เอามานะ มานะ มานะ ย่างเลย ป้า พี่น้อง ดูพี่น้อง เริ่มแข็งแล้วเด้อ ว่า <laughs> พายกระเป๋าโชว์พี่น้อง เห็นพ่อเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำ เอาออก เอาออกแล้วพายไหม เอาออกได้บ่ เอา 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 ดูพี่น้อง เห็นเฮาเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำ เห็นพ่อพายกระเป๋าก็อยากพายนำ อึ๊บ เอ้ย เอาออกแล้วก็พาย เอาบัดนี้ เอา เอาพี่น้อง ย่างแล้วพี่น้อง เอาย่างแล้ว ระวังของกระเป๋าล้มเด้อลูกเด้อ อ่ะ หนึ่ง เอา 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 เบิ่งน้องมนต์ แม่มนต์ เบิ่งเจ้า เบิ่งลูกเจ้า อยากได้กระเป๋าพายย่างเลยว่าซั่นว่า
โอ้ย กระเป๋าอีหยัง
จัก <laughs> เห็นพ่อเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำ เออ อยากครึมๆ แน่เลย ครึมมาอีกแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี่แดดมันเลยครึมมาอีกแล้ว เอาย่าง ย่าง ย่าง โอ้ย นั่นๆๆ พันคอมาแล้วบัดนี้